ก็ แยกอะไหล่ครับ เก่าญี่ปุ่นนะครับ ก็วันนี้มีทั้ง แอล หนึ่งพันห้าร้อย แอล สิบห้าศูนย์หนึ่ง แอล สองพัน นะครับ ก็ ลูกค้ามาซื้อก็อธิบาย ตามความจริงนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมี อ่าเขาเรียกมีโจทย์ก็ต้องมีคำตอบนะครับ กับผมร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับ มีคำถามต้องมีคำตอบครับ แล้วบอกรายละเอียดกับลูกค้าทุกอย่างนะครับ เพื่อ จะได้สะดวกสบาย ในการซื้ออะไหล่ด้วยนะครับ สินค้าเรามีครับ มีพร้อมนะครับเผื่อท่านใดต้องการเรื่องอะไหล่ ท่อนเกียร์ท่อนท้ายฝาไฮดรอลิกหรือเครื่องนะครับ ทางร้านเราก็สองวันสามวันระเบิดเป็นอะไหล่ทีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แอล สองพัน นะครับ เป็นโฟวินนะครับ เกียร์โฟวินนะครับ รถเต็มคันหน้าร้านผมก็มีนะครับ อะไหล่ถอดก็มีนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า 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 สอง เจ็ด เจ็ด สาม สี่ แปด ไอ ดี ไลน์ เจ อาร์ อาร์ สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับ ตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาดำเนินงานโดย Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ ขอบพระคุณครับ